สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute Channel นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Draconia Saga ครับ ซึ่งเป็นวันที่ สอง แล้วนะครับสำหรับการเล่น Draconia Saga นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่มาเขียนคลิปนี้แล้วมันอาจจะดึกมากๆแล้วก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสิ้นสุดวันกันไปนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำดาไคที่ถูกต้องครับทำอย่างไรให้ดีทำอย่างไรให้แรง ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเราอาจจะยังไม่เห็นภาพ เพราะว่าสิ่งที่เรามองกันไปแล้วคือการทำระดับ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ หรือระดับ ยู อาร์ ไปแล้วครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะมาแนะนำ เอส เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ อี เอ็กซ์ ให้กับเพื่อนๆสำหรับนักเวทหรือตัวละครสายเวทนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งที่สุดครับ แต่ต้องขอบอกกันเลยครับว่าเรามีความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจครับว่าตัวละครของเรานะครับ เป็นในทางทิศทางไหนครับ อย่างเช่นตัวละครนักเวทของผมที่เล่นตอนนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการทำ damage ถูกต้องไหมครับ การทำ damage เวทมนต์จะเป็น เอ็ม เอ ที เค เป็นหลักนะครับ แต่นะครับเพื่อนๆ มันก็ยังมีในส่วนของดาร์คไคที่ผมใส่เป็นค่า strength ด้วยเช่นกัน ถามว่ามันมีเหตุผลอะไรถึงจะต้องใส่นะครับ คลิปนี้เราจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะคุยกันถึงหน้าหนึ่งกันก่อนครับ ว่าทำไมตัวละครที่ผมวางหรือจัดถึงมาเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของ อ่า เราพูดถึงออฟข้างบนก่อนเลยดีกว่าครับ การติดตั้งจะเพิ่ม เอ ที เค ทุกประเภทคืออะไรครับ คือดาคายประเภทนี้ครับ สามารถใช้ได้กับทุกสายครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีในส่วนของค่า stat ที่ตายตัวครับ จะเป็น พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ซึ่งเป็น damage พื้นฐานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ออฟสุดท้ายจะเป็นออฟที่สวยมากๆครับ อันนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับการมองหาออฟทำดาไคครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนใส่ดาไคข้ามสายครับ อย่างเช่นผมเล่นอินอยู่ ผมต้องการอัตราคีนะครับ ผมก็ข้ามไปเล่นสาย strength ซะเลยนะครับเลเวลสายใยผมไม่สนเลยนะครับ ผมข้ามไปเล่นสาย strength ซะนะครับ คืออย่างนี้ การลงทุนการใส่ดาไคสักตัวหนึ่งครับ ให้มองแบบนี้ครับ สองต่อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นออฟบนเป็นออฟพื้นฐานสามารถใช้ได้กับทุกสาย เรานับเป็นหนึ่ง เราดูออฟล่างคือออฟที่เราใช้เรานับเป็นสอง ส่วนอันนี้นะครับมันคือออฟเสียให้นับเป็นหนึ่งกลายเป็นสองต่อหนึ่ง ถ้าเกิดมันนับว่าเป็นสองต่อหนึ่งแปลว่าคุ้มครับ ย้ำว่าแปลว่าคุ้มนะ พอที่จะทำนะครับ พอที่จะทำแต่ผมยกให้ข้างล่างนะครับ ค่า stat เพิ่มเติมนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการมองดาไคสักหนึ่งเม็ดหรือนำมาใส่นะครับ เห็นไหมครับว่าบางทีมันอาจจะมีในส่วนของดาไคที่แบบเออ ไม่ได้มีส่วนข้างล่างด้วย แต่ว่าเมื่อกี้ผมกล่าวไว้ว่าให้มองประมาณ สองต่อหนึ่ง ถามว่าทำไมตัวละครตัวนี้มันถึงไม่ได้ใช้ครับ อันนี้อย่างน้อยครับ มันก็มีในส่วนของ สอง ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ แต่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากมายในการอัพ ตัวนี้ผมแนะนำให้อัพแค่ หก ครับ เอาแค่ตรงนี้พอนะครับ ส่วนอีก หก เลเวลนะครับ ไม่ต้องอัพ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรนะครับ ไปอัพในส่วนตัวที่มีโบนัสอะไรแบบนี้ดีกว่าครับ อย่างเช่นตัวนี้ยังมีในส่วนของโบนัสตัวคูณ critical นะครับ บวกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แต่ว่าเลเวลสายใยอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ เลเวลตรงนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ มันจะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆนะครับ มีค่า stat ที่สูง แล้วก็ทำให้ทำ damage ได้มากมากขึ้นด้วยครับ มากยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่ ถ้าเพื่อนๆมีตรงส่วนนี้นะครับ สมมติว่าผมไม่มี INT นะครับ มันหายไปเยอะมากครับ ในส่วนของค่าพลังหรือค่า stat นะครับ อ่ะ ในตรงนี้นะครับ เราอธิบายกันไปแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงใส่ดาไคข้ามสาย เพราะว่าอันล่างสุดสำคัญครับ อ่ะ อันล่างสุดสำคัญที่สุดในการเลือกใส่ดาไคสักเม็ดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดว่า เฮ้ย พี่ผมไม่มีตัวละคร เอส เอส อาร์ อี เอ็กซ์ มันจะอ่อนกว่าเขาเยอะไหม ผมตอบได้แบบชัดเจนเลยครับว่า มันก็อ่อน <laughs> มันก็อ่อนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้ห่างกันมากครับ ถ้าเราทำความเข้าใจครับว่า เอส เอส อาร์ ที่เรามีเนี่ย มันทำอะไรได้นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าคุณเอามานะครับ ถ้าคุณเอามาปั๊บเนี่ย คุณเห็นข้างล่างไหมครับ มันซึ่งไม่เกี่ยวกับค่า damage เลย เป็นค่า defense หรือค่าอะไรก็ตามครับ มันจะไม่ส่งผลอะไรกับตัวละครของคุณมากครับ เพราะว่าคุณไม่มีส่วนของการทำ damage ผมต้องขอบอกกันเลยครับว่า Draconia Saga นะครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่เน้น พี วี อี ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณทำอันดับสูงแน่นอนครับ อย่างเช่นกิจกรรมบอสโลก คุณทำอันดับได้สูง คุณทำ damage ได้แรง คุณจะได้ของรางวัลที่ดีครับ การเล่นกิจแครอทของวันที่สองด้วยเช่นกัน ถามว่าการทำคะแนนเยอะ คุณต้องทำอย่างไร หนึ่งเลยคุณคุณต้องเคลียร์แครอทใน wave ที่หนึ่ง แล้วก็ทำ damage แครอทให้จบโดยเร็ว เพื่อทำคะแนนให้สูง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณต้องมี damage ที่เยอะครับ พอตรงส่วนนี้มาถึงครับ อ่ะ เลเวลเก้า เลเวลสิบสอง กลายเป็นออฟที่ไม่เกี่ยวกับ damage เลย ผมให้คุณมองข้ามไปก่อนนะครับ ไปทำในส่วนที่มันมีออฟพวกนี้ครับ อ่ะ ชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะตอบเพื่อนๆครับว่าทำไมผมถึงเลือกตัวละครพวกนี้มาใส่ครับ ผมมองข้ามไปถึงเวอร์ชั่นของ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ แล้วนะครับ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ ที่ผมจะนำมาใช้ก็คือ Cornelius อี เอ็กซ์ นะครับ พอมาเป็น อี เอ็กซ์ ปั๊บเนี่ย ค่า stat ต่างๆนะครับ เราสามารถ re off ต่างๆได้ อันนี้ไว้รอติดตามใน อี พี ถัดไปแล้วกันครับ ตอนที่ผมทำ อี เอ็กซ์ มาแล้วนะ แต่ว่าใน อี พี นี้เราพูดกันอย่างชัดเจนครับว่าการเลือกในส่วนของดาไคครับ ให้มอง skill ค่า stat เพิ่มเติมเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำ สิบสอง ได้ เอามาเล่นได้ครับ แต่ถ้าสมมติอ่ะสมมติว่าเพื่อนๆเล่นสาย Int เหมือนผมนะ แต่ว่าข้างบนมันเป็น Strength เพื่อนๆมีทรัพยากรที่น้อยมากๆเลยทำตัวนี้ได้แค่เลเวลเก้านะครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องเอามาเล่นครับ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆมาก ถ้าทำเลเวลสิบสองไม่ได้ไม่ต้องเอาลงมาครับ เอาธาตุที่มันตรงลงมา อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ อ่ะ ได้บนได้ล่าง ไม่ต้องสิบสอง เอาหกพอนะครับ เอาหก เอาเก้าพอนะครับ มันไม่ต้องเปลืองทรัพยากรเยอะครับ แต่มันส่งผลประโยชน์ให้กับตัวละครของเพื่อนได้มากขึ้นครับ อ่ะในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาไคครับผม ส่วนเกี่ยวกับ option ต่างๆ ดาไคตัวนี้มันมี stat อะไรนะครับ ในกลุ่มของ Discord นะครับ มีผู้เล่นท่านหนึ่ง ผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไร แต่แต่เหมือน Discord จะชื่อว่า เอ ดี ยู นะครับ เป็นคนที่รวบรวมเกี่ยวกับวิกินะครับของชีตผมบอกได้เลยครับว่าเขาตั้งใจที่จะทำมากๆสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ ลองติดต่อเขาไปดูครับ แล้วก็เข้าไปดูลิงก์ของเขานะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ วันนี้ก็พูดด่าใครแต่เพียงเท่านี้ครับ เราเข้าใจในแบบของเราแบบนี้สำหรับคนที่มีความเข้าใจที่แตกต่างกับเรายังไงคอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ บ๊ายบายครับผม ไปละ